สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เอาวันนี้พาผู้ชมมารับชมเจ้า KOMATSU PC200 รุ่น 5 ครับผู้ชมครับ ไม่ได้เจอเขานานแล้วนะ ตอนนี้มัน200หรือว่า150นะนี่ แต่ทรงมัน150ครับ ก็ทำประตูระบายน้ำอีกหนึ่งประตูครับผู้ชมครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่นะหรือว่า 7,500 ไร่นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีประตู ระบายน้ำนี่เยอะอยู่เหมือนกันนะ คันนี้ถือว่าการทำงานยังไวครับยังไวยังสมบูรณ์ดี ก็ขุดทำ ประตูระบายน้ำนี่ก็เป็นงานของเขาเลยครับสำหรับเจ้า PC 200 รุ่น 5 คันนี้นะ เขาขุดมารอบบ่อแล้ว ขุดมารอบบ่อรอบหนองแล้วครับนี่ หลายประตูแล้วนะ น่าจะมีคันเดียวในบ่อครับ PC 200 รุ่น 5 นะคันนี้นะ น่าจะเป็นคันเดียวในบ่อเลยนะ ปกติก็เจอแต่รุ่น 8 นะครับ โอ้ถือว่าไวมากครับการทำงานของเขา ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน ก็เป็นคลิปโยนดินเบาๆครับก็อาจจะจัดให้กันชมไม่ยาวนะสัก9 นาทีก็พอนะครับ เป็นงานขุดๆยนต์ คันนี้เป็นแท็กเล็กครับแท็ก70 roller 7ตัว carrier 2ตัวไปแท็ก70 เซนก็เป็นช่วงล่าง ต่อนอกนะถ้าเป็นแบบนี้นี่ อันนี้ก็เป็น control ยาว โอ้ไวครับไว คุณปู่ยังไวนะ เจอดินอ่อนมั้งนี่ก็เลยขุดสบาย <laughs> แต่ว่าการสวิงการยก boom arm เขาค่อนข้างไวครับค่อนข้างเร็ว เครื่องยนต์นี่ใช้เป็น6สูบครับน่าจะเป็นรหัส S6D95L นะ6สูบเทอร์โบ ก็ถือว่าทนทานครับ รุ่นนี้นี่ยังเป็นอมตะอยู่เลย ยังเป็นที่นิยมนะยังหาตัวได้ง่ายอยู่ครับ ก็จะเห็นแต่โกเบแล้วก็ KOMATSU นี่แหละ Mark III กับรุ่นนี้นะครับ เป็นคู่ปรับตลอดกาลกัน Mark II นี่ก็เจอกับรุ่น 3 ส่วน Mark III นี่ก็เจอกับรุ่น 5 แต่ว่าฝั่ง KOMATSU นี่จะเป็นคนโทนยาวซะส่วนใหญ่ครับ ถือว่านานอยู่เหมือนกันนะที่เราไม่ได้เจอ 200 ที่เป็นรุ่น 5 นะสำหรับค่าย KOMATSU เอง การทำงานยังเหมือนรถใหม่เลยครับคันนี้ยังจวดจ้าดยังไว รถสมบูรณ์มากเลยคันนี้ รุ่นนี้นี่หนักอยู่ประมาณ 19 ตัน 4 ครับ 19 ตันครึ่งประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม สำหรับเจ้า200รุ่น 5 นะ เอาก็จัดให้ชมเป็นคลิปสั้นๆครับ9นาที10นาทีนะก็รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด see first แล้วว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า KOMATSU PC200 รุ่น 5 นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาละครับ ชอบมากเลยเข้าไวดี